สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านแหละครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งครับการซื้อขายหญ้ากินนีบอมบาซ่านะครับ ว่าช่วงนี้เป็นไดนะครับ ก็ถือว่าขายดีครับช่วงนี้เพราะว่าก็มีคนเลี้ยง สัตว์หลายอย่างเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าสิเป็นงัวเป็นควาย ยังมีตั๊กแตนเพิ่มเข้ามาอีกครับช่วงนี้ ก็เลยทำให้หญ้าพี่น้องบ้านกวางเฮานี่ก็ค่อยได้ขายดีไปนำที่พาพี่น้องมานั่งเบิ่งคนเอาเงินครับมื้อนี้ครับ <laughs> สวัสดีพ่อวาดครับพ่อเปียดเฮาครับผม
ครับครับ
สวัสดีนะพ่อเด้อโอ้ยังคือได้ดังไฟผิงกันแค่
โอ้ยมันหนาว
มันหนาวเนาะครับเนาะ
มัน
เป็นไดพ่อการตลาดเฮาช่วงนี้
ก็ธรรมดาอยู่มันมีตั๊กแตนมาเสริมนี่แหละก็เลยดีขึ้นอยู่
อ๋อเพิ่นมาซื้อก็นอกจาก งัวควายแล้วตั๊กแตนเข้ามานำ ครับ ผู้ที่เลี้ยงงัวอยู่บางคนก็เลี้ยงตั๊กแตนเพิ่มเข้ามาก็มีแม่นบ่พ่อ
แม่นครับแม่น
ครับในบ้านเฮานี่เพิ่นก็เลี้ยงก็หลายเนาะครับเนาะ
ครับเป็นรายได้เสริมของเพิ่น
แมนครับแมนดังไฟผิงคุณอีกกลุ่มหนึ่งครับผม อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านโน้นนะครับหญ้านะครับรู้สึกว่าจะออกมาเยอะนะครับช่วงนี้ออกมาเยอะเลยครับ เพราะว่าปกติก็บ่ค่อยได้ออกมาช่วงนี้ก็ออกมาคือกัน ครับเดี๋ยวยังรุ่นน้ำกันพี่น้อง สิขายดีซ้ำใดเนาะครับเนาะ
จังรุ่นน้ำกัน
ติดตามไปเรื่อยๆครับผม ก็เริ่มลำเลียงทยอยออกมานะครับใส่อุปกรณ์ที่มีเพราะว่าสีเป็นรถเป็นล้อแล้วครับเอานุ่งอ้วนตัวนี้ครับผมพระเอกไงเขา เตรียมลงมาแล้วก็เอามาหลายนะครับที่ขายเบิดบ่ล่ะนี่
โอ้มาพ่อขายหรอกซ้ำนี่
แม่นบ่ครับโอ้ขากเนาะ <laughs> ตามมึงกันนะครับ <laughs> มาสิคุยคักแท้ละมันสิมีผู้มาซื้อบ่มือแต่เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นุ่งอ้วนขึ้นมาคุยคักแท้ละครับเดี๋ยว แม่นบ่ครับผมโอ้หญ้าก็งามงามครับ เอาตามแต่บ่ได้เข้าจะขั้นเด้อล่ะครับเดี๋ยวนี้ผมมานั่งอยู่นี่
มันมาแต่เช้าอยู่เพิ่นบ่มาหรอก
จักหน่อยเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดธุระแล้วก่อน นี่แหละครับหญ้างามแย่งพี่น้องกินได้ทั้งงัวควายแพะแกะได้ครับสร้างมาเก้งกวางตั๊กกะแตนครับตั๊กกะแตนก็ที่ฮิตกันช่วงนี้ครับบ่เหลือครับเอาไปทิมไส้นี่บ่ เป้าเดียว นะครับ
ว่าพยาบาลได้กินดีก็มู
แม่นบ่ครับ
แม่น
<laughs> หนึ่งวันอารมณ์ดีครับเพิ่นได้เงินนะครับเอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งนางทายเบิ่งคนเอาเงินมึงก็ได้
ได้เงินตัวพยอ้วน
ครับนี่หญ้างามเมี่ยงพี่น้องสูงถ่วมคนครับผม นี่โปรตีนเยอะครับสัตว์กินได้หลากหลายชนิดเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตามไปเรื่อยๆครับผม พอเยเป็ดเขากำลังเคี่ยวมาแล้วครับเดี๋ยวนี้คลายเครียดก็ท่านถ้าลูกค้าเพิ่นมา <laughs> กินข้าวง่ายเราพอนี่ ย่างมันเศร้าอยู่นะครับเนาะกินกระสิบอนแซ่บดอกกินหมากไปใช่มัน ดังไฟไปน้ำบรรยากาศบนบ้านเขาครับบุญพี่เนาะ
เกี่ยวอยู่500 เมตรผู้เดียวนี่พ่อเป็ดนั่น
แม่นบ่ โอ้ยผู้นึงได้เปรียบหมู่ตัวนี้ครับพ่อใหญ่เป็ดนี่ แม่นบ่ครับผม <laughs> เอาเว้านัวหัวมวนกันครับผม พ่อใหญ่เป็ดนี่มีกวางหนุนนะครับเด้อภรรยากำลังเกี่ยวหนุนไว้เบิดบ่เป็นเพิ่นว่าได้เบิดมือ ฝนตกนะครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกยโสธรเฮาฝนตก2 วันแล้วครับติดต่อกันนะครับ ถือว่าหนักพอสมควรเอาฝนลงก่อนลงก่อนครับพอบาทเฮาตามไปเรื่อยครับพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ ครับขั้นแรกแค่กันมานพี่น้อง ไป ติดตามมันกันนะเพิ่นซื้อหลายซื้อน้อยปานใดครับผม ซื้อไปให้หยังครับ โอ้นี่แขนรับเงินแล้วครับผม เอาคนคือหลายก็หยาแถวละบาทนี่ <laughs> ครับผมเตรียมขึ้นแล้ว
ไปไว้เพราะว่าปูว่าให้เอาไปไว้วัด
ขั้นแรกมาแล้วครับผม ทยอยส่งขึ้นครับทำงานเป็นทีม โทษนะครับซื้อไปให้หยังเนาะครับหญ้าเฮาครับผม
ซื้อไปให้งัวจ้ะ
ให้งัวเนาะครับเนาะโอ้ซื้อหลายไปไหนครับเจ้านี่ครับ
200ครับ
ขั้นนี้200เงินครับกำลังลองเลี้ยงขึ้นครับผม ทำงานกันเป็นทีมครับต่อแถวกันปานมดครับผม <laughs> เอา
ที่ตอนผู้ได้ผู้เฒ่าเฮ็ด แม่
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผม คนใดเงินเนาะคนกับมาแล้วเนาะครับ
เออว่าใจให้แล้วเรา
ไปผู้เฒ่าผู้โอก็ได้ออกกำลังกายครับผม ห้ามว่าให้อยู่เงื่อนกับบ่อยู่ครับมาคือกัน <laughs> นี่แหละครับขั้นนี้200เงินนะครับผม งามแห้งครับช่วงนี้ ถือฝนมาใส่นี่แห้งคักครับผม ผู้เสียผู้สาวผู้เฒ่าผู้โอมีงานทำ มวนแห้งเนาะพอเนาะ ได้ออกกำลังกายน้ำ
ครับมันหนาว
คนพ่อแสนเฮาพระเอกอีกผู้หนึ่งครับ พระเอก
นี่ก็เป็นน้องไห้แน่น่ะงัวยาให้งัว
อันนี้ซื้อไปงวดเด้อพี่น้องเด้อ ตามรุ่นขั้นต่อไปครับขั้นแรกแหกมานผ่านไปแล้วครับผม พ่อเบิ่งคุณพ่อครับเสียงแรงครับคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนี้86 ปี โอ้เพิ่นบ่ได้บอกเลขนะครับนี่อายุเพิ่น คุณเผา86 ปีมาน้ำมูคู่มืออยู่บ่ล่ะพ่อ มาประจำ เอามันได้เงินเนาะได้มาเล่นน้ำมูความนี่แหละครับผมออกกำลังกาย86 ปีครับพ่อใหญ่นี่
คือบ่ม่วนบ่ยิน
บ่มวนบ่ยินบ่มาเห็นหมู่นะครับเนาะคุณพ่อเฮ็ดหน้าหญ้ามานานแล้วบ่โดนแล้วบ่ จักปีแล้ว
ว่ามันด่วนหรือเปล่า
ตั้งแต่ปี44
โอ้เท่าคู่มือพี่น้องไล่เอาครับผมนี่แหละก็ได้
แต่ปี44
ใส่เลี้ยงครอบครัวเนี่ยนะพ่อเนาะซื้อกินซื้อยากแจกของให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนครับ เอาอายุมันขวัญยืนนะพ่อเด้อ ไปเรื่อยๆครับนะพ่อเนาะ ขายแล้วก็มานั่งครับนั่งรอ
ขายแล้วก็มานั่ง
ผู้เพิ่นสิมาซื้อต่อนะครับ
แต่น้อยก็มาดอก
พ่อแม่เฮามันก็กินข้าวอยู่ครับทาง กินน้ำหยังเนาะครับคุณแม่
ไปบ้าน
บ่มันกินท่อมสิเบิดแล้วบ่นี่ยังไว้ให้กินบ่ล่ะ
มาเยอะแยะค่ะซุปหน่อไม้ทอดไข่ต้มปลาค่ะ
ครับผม มันจะแนวแซ่บบ้านเฮาเนาะ
บักเขียบก็ได้กินค่ะ
ครับผมครับผมเอา
ค่ะของหวานคือบักเขียบค่ะ
ผู้กินก็กินไปครับผู้ขายก็ขายทะ
จ้าผู้ขายก็ขายค่ะ
ครับ กินอิ่มแล้วก็จิไปแท่นผู้บ้านกิน
จ้า
เป็นแท็กซี่แหละครับบ้านเฮาบ่ยากครับง่ายๆ กินมีหยังก็กินกันไปครับมีรายได้พร้อมแล้วพอเนาะเอาตามไปเรื่อยครับ เอาคันที่สองตามเข้ามาแล้วครับพ่อใหญ่วาดลูกครับผมครับพ่อใหญ่เฮาทำงานแล้วไปครับผมตามน้ำกันครับ เพิ่นเอาเท่าไหร่ครับรถนี่ครับ
300 บาทครับ
300 บาทนะครับรถนี่300เงินครับคันนี้
แปด
เจ้าของเพิ่นอยู่ฟังพุ่นครับผมบ่กล้าข้ามไปสัมภาษณ์ เพิ่นซื้อไปหยังครับไอ้ ให้งัวบ่เหรอ
ว่าได้ครับวันนี้
เพิ่นอยู่ฟังพุ่นบ่กล้าเข้าไปครับผม
แปด
บ่งัวกับตั๊กแตนเนาะสองอย่าง
ท่านสี่ลายไป
แต่เป็นงัวอยู่ที่ซื้อหลายที่300เงินครับผม
พันร้อย
หก
ช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ไอ้
20 มัด 20 มัดครับ
แปด
20 มัดร้อยเขาคือได้หลายครับแก่พี่น้อง มา
สอง
โอ้20 มัดร้อยก็คุ้มค่าครับผู้ซื้อเนาะครับเนาะ คุ้มค่าขนาดเอาพ่อใหญ่วาดนับให้มันครบให้เพิ่นเด้อ ป้อนกินเขาก็กินไปครับพ่อใหญ่เป็ด กำลังกินเขาอยู่กับยายน้อยยายแดง
สอง
ทางใน ครับครับ
สี่
ผู้ทำงานก็ทำไปครับผม อย่างงามแห้งครับพี่น้อง เงาครับใบใหญ่ใบเขียวงามครับช่วงนี้
มัดไงพ่อ
มัดใหญ่มัดใหญ่ครับ เอาไม่ยั้งล่ะครับนั่น <laughs> คือวอวอมาเถอะครับ ลักษณะซื้อหลายไอ้แล้วว่าสิไปให้งัวล่ะครับคันแบบนี้ครับผม
ครบ300แล้ว
ครบโลพอ
ครับ
300เงินนะครับคันนี้ เรียบร้อยครับรับเงิน
ครับ
นี่ครับหมานแล้วหมานแล้ว ฮะรุ่นต่อไปครับผมผ่านไปอีกขั้นที่สองครับ จากขายเรียบร้อยนะครับชุดต่อไปก็จะพักรับประทานอาหารเนาะคุณพ่อเนาะ มาซื้อซอยเพิ่นนะครับเด้อ มาซื้อซอยพี่น้องเฮาเนี่ยครับคุณพ่อคุณแม่เฮาเนี่ยแหละครับ อาหารก็หลายอย่างหลายแนว หลังจาก กินข้าวแล้วก็จังต่อกันไหมนะครับ ชุดที่กินแล้วก็
ผู้กินก็กินผู้ขาย
ครับผู้ขายแท่นชุดที่กินก้อนก็จะขายแท่นครับแวะมาได้ครับผม อย่างงามแห้งครับช่วงนี้เอาติดตามต่อไปครับผม ให้เพิ่นรับประทานอาหารของเพิ่นก่อนนะครับเนาะ เอาตามครับผมขั้นที่3เข้ามาแล้วครับผม ต่อเนื่องมาครับผมขั้นที่3โอ้มันยังนอนก็ได้ <laughs> โอ้หญ้าก็จะมันงามครับคนซื้อกับเขามาอีกแล้วเขาเด้อว่าเด้อ
จอยมาก่อนจอย 500
สัมภาษณ์กัน ครับซื้อไปอย่างเนาะครับผมนี่
ได้งัวครับผม
ไอ้งัวนะครับเลี้ยงงัวเนาะ เอาหลายบ่ครับมื้อนี้ครับ500เงินครับผม เอาหญ้างามอยู่หรอครับช่วงนี้ เพิ่นซื้อไปงัวนะครับน้องมันซื้อไปงัวครับท่านอยู่บ้านใดครับผม อำเภอคำเขื่อนแก้วเฮานะครับเนาะเอาครับผมครับผม เอา พ่อคุณแม่ได้ทำงานอีกแล้วครับผม เขาท่านย่อยว่าอะไรยาย ว่า <laughs> เขาวันย่อยครับ ได้ขึ้นยาแล้วขั้นที่3 ยาก็งามยังพี่น้องสูงท่วมคนพุ่นละครับ ได้หลายอยู่หรอกครับช่วงนี้20 มัดร้อยได้เพิ่นซื้อไปงัวครับน้องมันซื้อไปงัวเพิ่น กับอำเภอใกล้เคียงแหละครับบ่ว่าสิเป็นอำเภอเมืองนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วเนี่ยนะครับ กุดชุ่มไซมูนเฮาหมู่นั่นแหละครับผม
เอาพี่พอเอา
โอ้ความเบิดละตัวใหญ่นี่
ลงกองละ20
มันสิได้ไปเกี่ยวมาอีกอยู่ครับนี่
20นะ เดี๋ยว100ละเด้อ ทั้งนั้นเอา3เด้อ3คนทั้งนี้เอา 200
อย่าหลงอย่าหลงห้ามหลง ครับนับอย่าหลงยาย <laughs> แถวผู้เฒ่าครับเวียกไว้ได้ผมนี่มานางบางคนเอาเงินซื้อครับนี่ เย็นผู้เฒ่าหาเวียกผู้เฒ่าคักเนาะ
แล้วไว้รวดเลย
ไปเรื่อยๆครับผม
8
คุณน่ะสูงก็ไม่แย่แดงอีกครับมัดหญ้า ทวนพอเปียดเฮา ออกแนวสันละว่าจะสิโม่หลาย <laughs> ไปเรื่อยๆครับผม ก็มวนแห้งครับ หมูเพิ่นมวนยุ่นแล้วนะเพิ่นได้เงินครับ ผู้เฒ่าก็ได้คน อย่าหลงย้ายเน้นย้ำ
300 ละพ่อ เอา300ละพ่อ8 20คน
คนพ่อใหญ่วาดขึ้นทั้งรถเลย ระวังเนี่ยล่ะพ่อเอ้ยงวยเบ็บลงอันบ่ติ <laughs> จบข้าวเด้อ พ่อใหญ่วาดโชว์ครับพี่น้อง โทษนะ
บอกราคาเด้อ
เบิดแล้วก็ไปกวางไหมครับไปกวางไหมผู้ละเศร้าผู้ละเศร้า นะครับ เอาเงินน้ำเพิ่นเราบอกเพิ่นว่า
ยังค่ะ
รับเงิน
ถามคนนี้แหละพวกเรา
ถามแล้วไปงัวเพิ่นว่าเอารับทราบ
16
ครับบาทเบิร์ดแล้วก็ลงใหม่ครับชุดใหม่ลงมา
8 20
หลังจากที่ขายเสร็จนะครับก็จะเอาชุดใหม่ไปลง ร่วมกันไว้นะครับลงผู้ละ20 มัดครับผม มาจากคนมา10 คนก็เอาไปลงใหม่นะครับ ขันขายเบิดอยู่ในกล่องที่เพิ่นเอาขึ้นรถ ขั้นนั้นนะครับ พอขายหมดก็จะ เอาไปร่วมกันไหมครับมีจากคนก็ไปร่วมกันมี10ก็เอาไปผู้ละเศร้านะครับในจุดที่ขายออกเบิดแล้วนะครับผม เอารุ่นขั้นต่อไปครับ เอาละครับคันที่4ครับผม ซื้อน้อยก็ขายซื้อหลายก็แบ่งครับอยู่นี่ครับผมไปสัมภาษณ์เมื่อกันนะเพิ่นซื้อไปอย่างเนาะ ผู้เพิ่นกินข้าวก็กินไปครับกลุ่มที่กินแล้วเพิ่นก็จะมาขายต่อครับผมซื้อไปอย่างเนาะครับนี่
เอาไปให้ง่วงง่วจอยตัวเดียว
ครับผมงัวจ้อยกินแล้วสิอ้วนนะครับเด้อ อ้วนบาทนี้แหละงัวเจ้า ครับนี่แหละครับก็ได้ขายเรื่อยๆครับหน่อยหลาย ก็ขายครับผมแบ่งพี่น้องเข้าไป ก็มี งานทำนะครับอยู่กับบ้านมีเงินมีทองได้ใช้ได้สอยนะครับซื้ออยากซื้อกินครับผม พาพี่น้องมารับชมครับ มานั่งเบิ่งเพิ่นเอาเงินครับเบอร์นี้ <laughs> พี่น้องอยากเบิ่งเนาะกับพามาเบิ่งครับ เอาพอดีครับผม จาสิ คุณพ่อกะว่าฮอดคำนี่กะสิเบิดพอดีเนาะ
ครับหาเสียบ่อันนี้มันสิไปเอามาอีกล่ะ
ครับผมกระทายพี่น้องได้รับชมบางส่วนเนาะ ครับผม รับรองว่าเบิดแน่นอนครับขายดีครับกินได้หลายอย่างได้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งที่ทำมายาขายดีก็คือตั๊กแตนครับผม พี่น้องเพิ่นเริ่มเลี้ยงตั๊กแตนตั๊กแตนกินดีครับผมก็เลี้ยงอยู่ผมทดลองเอาให้กินแล้วนะครับผม กินดีครับผม มื้อนี้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นกินข้าวแล้วก็ขายไปเรื่อยๆเนาะล้างมือก็ ฮอดคำล้างมือกับบ่ฮอดกับเบิดนะครับเด้อ
ไปเอามาอีก
ก็ไปเอามาอีกพอเงี้ยเปียดนี่เกี่ยวเสริมไปเรื่อยๆครับผม <laughs> มีกองหนุนกองหลังเนาะ
เพื่อผู้ใดมีความรู้
ครับมื้อนี้ลาไปกับบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ
เท่านี้ละกินข้าวกินปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อครับผม พอกันไหมครับคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
ครับผม